สวัสดีค่ะพี่พี่ร้อนกันไหม <laughs> สุดๆสดชื่น <laughs> ค่ะ
อันนี้ ร่วมเปิด
ค่ะก็วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวของ ทรี ซี อี นะคะ ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่เราใช้กันอยู่แบบว่าทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ brush on เอย ลิปสติกเอยนะคะ ก็วันนี้เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนะ
เก๋ไก่ชอบตัวไหนมาก
ค่ะ ก็อย่างหนูใช่ไหมคะ ชอบลิปสติกค่ะ เพราะว่าปากจะได้แบบชุ่มนุ่มน่าสัมผัสอย่างงี้ใช่
เฉดสีละเฉดสี
เฉดสีอะค่ะ ต้องเป็นแบบสีแดงช่วงเนี้ยค่ะ เพราะว่าแบบอะไรมันก็เป็นแดงแดงสดใส มีสีสันไปหมดเลย
มันใช้ดียังไง
มันใช้ดีตอบโจทย์สาวๆยังไงบ้างจ๊ะ
ค่ะ เอ่อตัวเนื้อของลิปสติกของ ทรี ซี อี ที่มี สิบ เฉดสีเนี่ย รุ่นที่เก๋ใช้อะมันมีความแบบเนื้อมันนุ่มทำให้ปากของเราอะเหมือนกับฟูเหมือนเหมือนแคชเมียร์ค่ะเหมือนขนแคชเมียร์ใช่
เออ อืม
มันนุ่มน่าสัมผัส
มันใช้ได้ตลอดด้วยเนาะแบบว่า
ใช่ค่ะใช้ได้ใช้ได้ตลอดเลย
ไม่ว่าจะ ไปอะไรทำอะไร
มันไม่ตกล่องเนาะ
มันไม่ตกร่องค่ะ แต่ตกหลุมรักอย่างเดียว
เฮ้ ยยังไงกันหนา
แล้วประเทศ
ตกหลุมรักลิปแล้วก็ลิปแล้วก็ของ ทรี ซี อี เท่านั้นอ่า
เออแล้วประเทศไทยมันร้อนมันมันจะมีความแบบหลุดมีอะไรอย่างงี้ไหม
เออ
ไม่ไม่ค่ะ ถ้าหลุดก็เติมใหม่ได้ หยิบขึ้นมาเติมถ้าหยิบ
อ๋อ
แล้วถ้าเราไปคิสไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ
ขึ้นมาเติม
ติดแก้มเขาไหม
เออ
จบไหม
แล้วเรา
ตั้งใจจะให้ติดนะคะตั้งใจ
เออ เราเคยลองไหมว่ามันติดหรือไม่ติด
เอ่อที่ไหนคะลองที่ปาก
เอ้ยไม่ได้หมดเลย
ที่ปาก ใช่ลองค่ะลอง
เทสอะไร
ไม่หลุดเนาะ
ไม่หลุดค่ะ ไม่หลุด แต่ว่าตามระหว่างวันนี่ก็คือมันต้องมีไปบ้างแล้วก็แบบเติมเติมแต่คือแบบ
อ่า ไม่ติดแก้วไม่ติดหลอด
จะแบบดื่มน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ
ชอบกล้าดื่มป่ะ
ยังอยู่ยังอยู่กับปากเรา
เติมได้เนาะแล้วแล้วเขาคนนั้นก็ช่วย
เติมได้ หลุดได้เติมได้แต่ที่สำคัญน่ะ
เขาคนนั้นก็
อยู่ตลอด
เขาคนนั้น
เออ
หน่อยค่ะพี่เก๋ไก่
ฝากฝากจ้า
ค่ะ ฝากลิปสติกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฝาก
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะลิปสติกนะคะของ ทรี ซี อี นะคะ เป็นเอ่อรุ่นที่เนื้อสัมผัสเนี่ยเหมือนกับขนแคชเมียร์เลยค่ะ เหมือนผ้าเหมือนแบบความนุ่มความแบบฟูของเขาเลย
อย่างส่วนเก๋ไก่ก็ต้องใช้ลิปสติกอันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ วันนี้ใช้ของ ทรี ซี อี เลยค่ะ
ว้าอ่ะแล้วหัวใจละจ๊ะ
เออ
ค่ะ
มันหวานเกินไปแล้ว
<laughs>
แดงเหมือนลิฟต์เลย
และแดงเหมือนลิปเลยหัวใจตอนเนี้ย
แดงกว่า
หรือว่าแรงกว่าจ๊ะ
หัวใจหัวใจก็แดงนะคะ ก็คือข้างในเขาเป็นข้างในเป็นเลือด
เออ
หัวใจเป็นเลือดต้องเป็นสีแดง
เออ
เออ
หรือว่าคุณเป็นสีน้ำเงิน
อุ้ย
อ่าเป็น
สีด
สีดำ
สีดำจ้ะเราพี่เป็นสีดำ
เป็นสีเขียวค่ะพญานาค
หัวใจเป็นสีดำเหรอคะ
ไม่มี
เออเห็นภาพมันชัดเจนเกินนะ
ำเออ
ค่ะ
คุณกับ
หวานมาก
กับ อาร์ บี อาร์
อ๋อ
เออ
อาบีน่ารักมากเลยอ่ะวันนี้อาบีมา
โอ้
สร้อยสร้อยนี่คือตีตาจองแล้วใช่ไหมครับ
ด้วย
เออ
สำหรับสร้อยเพชรอันนั้นนะครับ
สร้อยเพชรเอ่อ
ที่ที่แบบนี้เขาให้
ติดตาจอง
อ๋อก็คือเขาซื้อให้เป็นของขวัญ
เออ
วันวันคริสต์มาสวันคริสต์มาสใช่
วัน คริสต์มาส เออ
เออ
แล้ววาเลนไทน์ล่ะลูกวาเลนไทน์
ไทยยังไง
วันวาเลนไทน์ได้ดอกกุหลาบแล้วก็ช็อกโกแลต
ที่ผ่านมา กี่ดอก
เอ่อประมาณ <laughs> กี่ดอกก็ประมาณห้าดอก
อวดสิอวด
ชอบเลขห้า
<laughs>
เขาน่ารักยังไงเก๋ไก่
เออพรรณนาหน่อยสิ
ก็ มองนานๆเออหมายถึงว่าน่ารักยังไงล่ะคะ
เออ
เป็นคนน่ารักอะค่ะเป็นคนน่ารักที่แบบว่าได้จ๋า <laughs> เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเรา happy เรามีความสุข
เออ
แสดงว่า status คือชัดเจนมากๆแล้วตอนนี้ถูกปะ
เราก็เปิดเลยเราก็เปิดกับทุกคนว่าอ๋อเก๋ไก๋เก๋ไก๋มีแฟนแล้วนะ
เออ
อ่ะย้อนกลับไปพูดถึงเส้นทางความรักของเรา
ค่ะ
ทำไมการปกลงปรงใจว่า เออคบเป็นแฟนคนนี้
ก็ย้อนกลับไปนะคะบอกเลยว่าเรารู้จักกันตอนช่วงคริสต์มาสปีที่แล้ว
เออ
แล้วเราก็ได้คริสต์มาสปีที่แล้วอ่ะเราก็เหมือนแบบขอว่าเฮ้ยขอกับซานต้าเนาะว่าอยากมีคนที่อยู่กับเราในคริสต์มาสอีกปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอาจจะได้ยินไงเขาก็เลยส่ง อาร์ บี มา
ไปขอที่ไหน
เออซันต้าที่ไหน
ไปขอที่ไหน
แจ้งเลย
ซานต้าที่ฮ่องกง
โอ้
<laughs> ไม่ใช่คือวันนั้นวันแรกคือที่เราเจอ อาร์ บี คือวันนั้นเป็นวันคริสต์มาส
อ่า
เราแบบถ่ายละครเสร็จแล้วเราก็ไปจับคริสต์มาสกับเอ่อเพื่อนๆอะไรเงี้ยกับของคริสต์มาสเอ่อของขวัญค่ะเราก็เลยได้เจอครั้งแรกแล้วก็ยังไม่รู้จักว่าเขาชื่อ อาร์ บี หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นน้องชายของเพื่อน
อืม
เราก็เลยได้แบบมีช่วงหนึ่งที่เราชวนกันไปทะเล
อืม
เป็นบ้านทะเลที่ชวนทีมงานครอบครัวหรืออะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยน่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น
อ่า
เริ่มเอ่อเริ่มทักใครก่อนนะคะ
เออ
ใครทักต่อ
ก็คือเขามากับพี่สาวกับเพื่อนๆกับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็ได้คุยกันตอนนั้นเหมือนเล่นเกมเล่นอะไรนี่แหละค่ะเหมือนแบบเล่นเกมชนลงเก้าอี้แล้วก็เล่นยิงอะไรนะคะยิงพูเล่นอะไรอย่างเงี้ยในบ้านในบ้านพักเอ่อบ้าน beach house ก็คือบ้านริมทะเล
อ่า
ค่ะใช่
ใคร อาร์ บี ช่วงไหน
จ๋า
เราไปตกหลุมรักอาร์บีตอนช่วงไหน
ตกหลุมรักพี่ชมจำไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนน่ารักดีแล้วเป็นช่วงที่เราอยากฝึกฝึกภาษาใช่ค่ะเราก็เลยเหมือนได้คุยเป็นเพื่อนกันก่อนนะตอนนั้น
เออ
แล้วตกลงเป็นแฟนกันนานยัง
เออคุยนานค่ะคุยนานเพราะว่าเป็นช่วงที่คุยแล้วเขาก็กลับไปที่เยอรมันแล้วก็กลับที่อัลเบเนียใช่ไหมคะเพราะว่าที่บ้านเขาอยู่ที่นั่น
แล้วที่ status เป็นแฟนมันนานหรือยัง
ค่ะ หนูอายุ ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันที่ ยี่สิบแปด
เดือน
เดือนวันเกิดเดือน
เดือนที่แล้ว
เก้า
โอ้เดือน
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
อ่
อ๋อ
อันนี้เราเฉลยตรงนี้เลยกับที่งานนะคะ
า ตรงนี้แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถามเก๋เก๋ก็จะแบบ
จี ซี
เออเอองักงักงัก
อาบีใครนะเพื่อนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราก็ต้องคุยกันก่อนว่าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าบอกว่าเป็นอะไรยังไง แต่ว่าเป็นคนข้างลิฟต์แล้วก็เป็นคนข้างรัก
เออ ครั้งรักเออคบต่างชาติดียังไงครับพี่เก๋
อย่างน้อยเราก็ได้เหมือนมีเพื่อนคุยที่เป็นภาษาอีกภาษาหนึ่ง
ฝึกภาษาเหรอ
คือตอนแรกเราใจเราอะเรารู้สึกว่าอย่างน้อยเรามีเพื่อน
เออ
ที่พูดอีกภาษาหนึ่งเราก็ได้ฝึกหลาย ๆ อย่าง แล้วถ้าเราจะไปไหนไปเที่ยวไปเดินทาง เราอาจจะมี skill หนึ่งขึ้นมา ก็คืออย่างน้อยคือ
อืม
skill ด้านการแบบเป็นเพื่อนมีเพื่อนชาวต่างชาติ แล้วก็ได้ภาษาหรืออาจจะแบบมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น
อืม
ทรี ซี อี นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยได้แล้วเราก็แบบได้ accent อะได้
เออ เออ
accent มาแล้ว
ตอนนี้เอ็กซ์คือคล่องเลย
ก็ยังต้องฝึกอยู่ค่ะ ใช่ยัง
อย่างเราอย่างเราเป็นนักแสดงเราได้อธิบาย
ยังไม่
อุ้ย
แบบว่าการทำงานของเราให้เขาฟังไหมแบบเรา
อุ้ย
ค่ะ
เขาเข้าใจในการทำงานของเราไหมแบบ
ก็ต้องโดน
ว่าเป็นแฟนนักแสดงต้องเจออะไรบ้างอะไร
เออ เป็นนักแสดงต้องอธิบายหรือว่าไม่
เรียกเรียกเขาเข้ามาได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
นั่นอ่ะ
นี่ไงเขามา
ได้ไหม
ได้เหรอ
เขาเขินไหมเขา
ได้ไหม
มาให้กำลัง
เขินไหม
นิดเดียวนิดเดียว
ใจเนี่ย
ลองถามเขาอะได้ไหมเฮ้ยเอาบีแค่
อาบี
อาบี
อุ้ยมีคนอยากเจอผู้ชม
ฮัลโหล
เดี๋ยว เดี๋ยวถามถามถามผู้ชม
อาบี
I found it. I finally found it.
เฮ้ย so hot เหรอ อากาศ แบบร้อนเปล่า
Yeah, it's hot.
you so hot
<laughs>
เอาเบาเหอะ
She's hot too. I mean, she's red.
อ๋อ
โอ้
วันนี้ใส่สีแดงก็จะ hot hot หน่อย
โอ้ cute and sweet
Very cute.
ขอนึกกล้องเยอะมากเลย
น่ารัก
น่ารักใช่ไหมคะ
ผู้ชมทางบ้าน สวัสดี สวัสดีทุกคน
สวัสดีอ่ะทักทาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงตัวจริงเคกันน่ารัก
เอ้ย
<laughs>
ตัวจริงเก๋ๆนะ
She's teaching me Thai.
เออ
อ๋อ
ค่ะ
สอนภาษาไทยเขาเยอะไหมครับพี่เก๋
สอนค่ะสอน
But I think I'm gonna go to the toilet. I'm gonna freshen up a little bit.
โอเค โอเค
ส่วนใหญ่สอนอะไรส่วน ใหญ่
All right.
อ๋อ you you ก็ไปแล้วเหรอคะ
ได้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 
เขาบอกว่าเขินๆนิดหน่อย you shy shy
Huh? No, no, I'm just really hot because I was walking all the way here.
อ๋อ
เออ
จริงๆเขาก็เดินตามว่าเก๋ไก๋อยู่ไหนนะ เห็นตรงนี้คนมุงเยอะก็เลยเดินเข้ามาดูนะ
ก็แรกมาดู เอาเขาไม่รู้ก่อนเหรอว่าเราต้องสัมภาษณ์
รู้รู้ค่ะรู้แต่ตอนแรกบอกว่าอยู่ตรงนั้น
เออเอาปกติเราสอนภาษาไทยเขาสอนเรา
She asking normally I teach English เออเออ teach Thai language you often or not ใช่ค่ะ
Yes. Yes. All the time. All the time.
ตลอดตลอด
And sometimes I tell like, what are you talking about?
เออบาง
<laughs>
Some some word
Some words
Um, I don't know. I know the basics like aloe,
อ่า
อร่อย
สวย
อ่า
เฮ้ย
not สวย
นกมาสวยไม่สวยค่ะ
Uh,
ผมรักคุณได้ไหม
คำผมรักคุณคำว่า
แค่นี้ผมรัก
oh, that's long.
รักดีไหม
คุณ
ผมรักคุณ
What
What is that? What is that?
ผม is I ผมรักคุณ I love you.
I love you. Oh, yeah, yeah, yeah.
Yeah.
รัก I know รัก
I love three C E ด้วย
Huh?
นี่นี่เรามางาน
ผมรัก uh,
Style อนันดา
three C.
Yeah, three C E.
ดีใจไหมดีใจไหม
<laughs>
เอ๊ะ
What's up?
ดีใจ
What's the
ดีใจ mean like happy, like
เออ
happy.
I don't want to ruin her hair.
โอ้ย
I'm gonna go to the toilet. I really have to freshen up a little bit. All right, I'll be back. Huh?
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะบี
Thank you, thank you.
นะคะอุ้ยแฟนหล่อมากเลยอ่ะ
จริง ช่วยหาซันตาคลอสคนนั้นให้หน่อยได้ไหม
ไป
อะไรนะคะ
ซันตาคลอสคนนั้นให้หน่อยได้ไหม
ซานตาคลอสตอนนี้คิวเยอะตอนนี้อาจจะคิวเยอะเพราะว่าหนูก็รอเป็นปีเหมือนกัน
มองอนาคตยังไงบ้างกับคนนี้คะ
ค่ะ
plan plan อนาคตอะไรไหม
มองอนาคตยังไง
หนูว่าเรื่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
จ้ะ
แบบว่ามีหลาย ๆ อย่างที่อยากจะฝึกอยากจะไปทำกิจกรรมร่วมกันหรืออะไรเงี้ยอยากทัวร์เที่ยวเมืองไทยไปด้วยกันใช่ เหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ที่ support กันเลย จริง ๆอะก่อนหน้านี้หนูไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกบ่อย เพราะว่าทำงานใช่ไหมคะแต่ว่าช่วงนี้ก็ได้ออกไปเที่ยวไปเจอทุกๆคนอะไรเงี้ยก็ happy แบบ
เห็นในคลิปเก๋ไก่พาไปหาแม่ด้วย
ค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคุณแม่เราว่าไงบ้าง
อ๋อในคลิปคือตอนที่ตอนทะเลเหรอคะหรือว่าอันนั้นคือวันเดียวกันกับที่เจอช่วงหลังคริสต์มาสคือปีใหม่ปีที่แล้ว
ใช่ คุณแม่เขาว่าไงบ้าง
แม่แม่บอกว่าน่ารักมากค่ะใช่ค่ะ
happy เนาะ
อ่ะบอกมันไม่ติดเนาะ
แม่ไม่ติดค่ะ
อ่ะบอกแฟนๆหน่อยว่าเก๋ไก่มีความรักครั้งนี้
ค่ะ
เอ
สดใสมากเลย
ยืนยันไปเลยแบบชัดเจนค่ะ
อ
ก็ดีค่ะ ดี ดีแล้ว
เออเออ
ดีที่สุด
เออ
โอเค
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 ขอบคุณเก๋ไก
ขอบคุณเก๋ไก๋
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป ก่อนนะ